สวัสดีครับ ในยุคที่ทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้อย่างไร้ขอบเขต รวดเร็ว และสะดวกง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว การรักษาความปลอดภัยของตนเองบนโลกออนไลน์ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และไม่ควรมองข้ามนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ และทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่หากเพื่อนๆประมาท หรือไม่ระวังตัว ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ เหมือนกับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ
เฮ้ย แกนะแก นี่จะโมโหใครก่อนดีเนี่ย แกหรือมิจฉาชีพดี
จะทำยังไงดีอะแก จะบอกพ่อแม่ดีไหม หรือจะบอกครูดีอะ แต่ตำรวจก็จะมาจับฉันนะแก
เฮ้ย แกใจเย็นๆก่อน เฮ้ย แล้วแกไปทำยังไงของแกเนี่ย ถึงได้โดนพวกมิจฉาชีพเอา Facebook ไปหลอกคนอื่นเขาได้อะ
ฉันไม่รู้อะอยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้โทรมาหาฉันเต็มไปหมด
แล้วเขาว่าไงอะ
เขามาทวงเงินฉัน หาว่าฉันขายของออนไลน์ แล้วก็ไม่ยอมส่งของไปให้
ฮะ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าจะแจ้งตำรวจมาจับฉันด้วย โดยที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแก
ก็ถึงได้นั่งโมโหอยู่นี่ไง บอกจนปากเปียกปากแฉะไม่รู้กี่รอบแล้ว ว่าเวลาตั้งรหัสผ่านเข้าเราออกระบบอะไร ทั้งในมือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์ ตั้งให้มันยากๆหน่อยดิ เฮ้ยแล้วเวลาใช้เสร็จก็ออกจากระบบด้วย
ก็คนมันขี้ลืมอ่ะ จำไม่ได้ก็เลยตั้งอะไรง่ายๆไปแทน
แล้วแกตั้งรหัสผ่านว่าอะไรอะถึงได้โดนแฮ็ก Facebook โดนสุ่มรหัสเอาได้อะ
รหัสผ่านของฉัน12345จำง่ายดีอะแก
สวัสดีค่ะคุณยาย
อ้าวขวัญหิวไหม
ยังไม่หิวค่ะ หนูกินขนมมาจากที่โรงเรียนแล้วค่ะ
อ้าว ใครส่งข้อความมาเนี่ย คุณได้รับ เบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาท โอ้ยดีดีดี 1,000 บาทโอ้ย ดีดีดีมากเลยโอ้ย กรุณากดรับสิทธิ์รีบกดสิรีบกดอ้าว เฮ้ย เฮ้ยทำไมกดไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อ้าวขวัญกลับจากโรงเรียนมันไม่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วลูก
แป๊บนึงค่ะยาย ขวัญคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวขวัญขึ้นไปเปลี่ยนค่ะ เอ้า แบตหมดอีกละ ยายคะ ขวัญขอยืมโทรศัพท์โทรคุยกับเพื่อนหน่อยสิคะ โทรศัพท์ขวัญแบตหมดอ่ะ
อ่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์ยายรหัสอะไรอะคะ
12345กดไปเลยนะ12345รหัสเนี่ยยายใช้ตั้งทุกแอปเลยทั้งธนาคาร ATM รหัสผ่านอะไรยายก็ใช้แอปเนี่ยมันจำง่ายดีตั้งยากๆอะนะยายกลัวจะลืม
ก็คนมันขี้ลืมอ่ะ จำไม่ได้ก็เลยตั้งอะไรง่ายๆไปแทน
แล้วแกตั้งรหัสผ่านว่าอะไรอะถึงได้โดนแฮ็ก Facebook โดนสุ่มรหัสเอาได้อะ
1 2 3 4 5จำง่ายดีอะแก
ยายตั้งรหัสผ่านแบบนี้ได้ยังไงคะ
อ้าวตั้งง่ายๆมันไม่ดีเหรอลูก
ก็ถ้ายายตั้งรหัสผ่านง่ายๆแบบนี้แล้วยายเผลอไปกดเข้าข้อความอะไรแปลกๆยายก็จะถูกพวกแฮกเกอร์มิจฉาชีพมาปลอมเป็นยาย โหแล้วยิ่งรหัสผ่านง่ายๆแบบนี้นะสบายเลยยาย
อ้าวแล้วยายจะทำไงดีอ่ะพวกมิจฉาชีพออนไลน์มันจะทำอะไรยายได้ไหมเนี่ยโอ้ยายกลัวนะลูกยายกลัวทำไงดียายกลัว อ้าวขวัญจะไปโรงเรียนแล้วเหรอจ๊ะ
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปแล้วค่ะคุณยาย
ใครมา
สวัสดีครับ ผมมาขอพบคุณลำดวนครับ
โอ้ยขวัญตำรวจมาบ้านเราว่ะ โอ้ย ทำไงดีอ่ะยายกลัว
มาทำไมอ่ะคุณยาย
ไม่รู้อ่ะยายกลัวจังเลยทำไงดีขวัญ ฮะ ฮะ
มีใครอยู่ไหมครับ
โอ๊ย ว่าไง
คุณลำดวนอยู่ไหมครับ
ทำไงดีอ่ะโอ๊ย เอ้ยโอ๊ยมากันตั้งหลายคนนะขวัญ
รหัส 12345 จำง่ายก็จริง แต่ไม่ควรใช้เด็ดขาดเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ อันดับแรกให้รีบบอกคุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้ปกครองทันทีนะครับ
ใช่แล้ว และรวบรวมหลักฐานไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดี และที่สำคัญเราต้องใส่ใจ และให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ให้มากๆ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน